ยายสิผัดแตงใส่ไข่เด้อเด้อ เอาน้ำมันตั้งไว้แล้ว เอาเคียงลงก่อน จวดจวดจวด ไหม้ก็รอ เอาแตงลงก่อน เอาแตงลงก่อน ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ว้าย ไหม้อีหลีก็เลย แตงลงก่อน หอมกรุบเลย หอมกรุบเลย เอ้ย เดี๋ยวขอเคียงลงก่อน ไหม้แท้เลยนี่ เอาซอสลง เอารสดีลง ผงชูรสลงไปด้วย เอาผัดไปเรื่อยๆ ก่อน ค่อยจะใส่ไข่ แหม ไหม้ก็เลย พริกดำ อยากดำก็เลย กินได้ ไม่เป็นหยังดอกคำนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาผัดไปเรื่อยๆ ก่อน ค่อยจะเอาน้ำใส่จักหน่อย เอาน้ำใส่แล้วก็ค่อยจะเอาไข่ลงใส่ ไฟมันลุกเกินจะดิ ขอน้ำตาลนี่เด้อ จักหน่อย ย่านน้ำมันหมูหลายหน่อยหนึ่งนะ น้ำมันหมูมันเยอะเกิน มันเกิน นี่ยายขอน้ำใส่น้อยๆ พอไข่สุก พอ จักหน่อยก็ใส่ไข่ ถ้าใส่น้ำไว้ไข่สุก เบิ่งพริกไหม้ซะเลย พริกไหม้ พริกไหม้ซะเลย เยียบจะไม่ได้กินเนาะ เอฟซีเอ้ย อันนี้ยายสิขอไข่ใส่ เคาะลง ได้ ใส่ไข่สามลูกก็พอ ตีไข่ใส่กันก็แบบนี้ ตีไข่มันแตกก่อน ทันได้สุกเลยเด้ ไข่บ่ทันได้แข็ง ไข่แข็งค่อยว่ามันสุก นี่พริกดำเลยว่ะ พริกดำ พริกดำ ไม่เป็นไร กินได้อยู่ เอาผัดไปเรื่อยๆ ก่อน ไข่บ่ทันได้สุก อันสุกแล้วมันสิแข็งนอนต้อนดี ดินแหลวอยู่ตะเดีย ผัดไข่ใส่แตง สุดท้ายก็ได้ค่อยจะเอาหอมใส่ สุดท้ายค่อยจะเอาหอมใส่ หือ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกบ่ลง ฮ้อนเป็นตาซังซ้ำ เหี่ยแตกเหี่ยแตนเฮ็ดกับข้าว ทำกับข้าวเหี่ยแตกเหี่ยแตน เอ้ย ฮ้อนเป็นตาซังเนาะ มาเด้อ ไข่สุกแล้วเด้อ ยินบ่ ไข่สุกแล้ว จะใส่หอมแล้ว สุดท้าย เดี๋ยวยายปิดไว้ซื่อๆ โอ้ แข็งดีคักว่าสุกแล้ว สุดท้ายยายใส่หอมปุ๊บลงไป บิดแบบลูกทุ่งเลย นั่น บ่ต้องเฮ็ดลีลา ไปซอยยาก บิดปวดๆ ใส่โลด กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย เดี๋ยวยายขอชิมก่อนจักหน่อย มันจืดมันจาง ขอนี่นิดๆ ขอนี่นิดหนึ่ง มันนั่นได้เบิดแล้ว พอดีแล้ว ขอใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง ข้าวสุกแล้วยายจะปรุงแล้วเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ